ครับ ก็จะได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ ทีมงาน ขวาครับขวา แต่ละคนหิวข้าวกันครับ
รถหัวฉีดเอานอนแล้วก็ได้ ฉีดปุ๊บลงปั๊บเลย
มาเลยโอ้โห
เออ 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 ใครไม่รู้ครับดีครับเอ็ดครับ
นี่ครับปลา ไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับลง <laughs> เรียบร้อยครับยังไงครับใจเย็นๆเดี๋ยวรอพักพวกก่อนเอานี่ก็ลงอีกแล้วเอา เฮ้ยมา มาช่วยยกช่วยยก อะไรไม้เหรอ
ติดไม้
ดึงสอง โอเค ให้กันมา
ทะเลิด
ดูดิ นู่น
นี่เลย
เฮ้ย
ขึ้นนี่
ขึ้นนี่เหรอ
เออคันเอ็งปีนลงมันก็ล่ม
เออจำได้ เอา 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 เอากำนันไม่ฮีครับ เอา กำนันไม่ฮีครับมีหนึ่งเดียว ใจถึงพึ่งได้ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไปไหม ลงไปไหม แอดมันไลน์ไป เอ้ย ทีมงานเยอะแยะครับ อ๋อลงทำไมที่นั่น ลง เนินเนี้ยตลอดอะ อ่ะว่ากันไป เดี๋ยวก่อนเอาทีละคน โอ้ เอาเอา ช่วยกัน นี่แหละครับรสชาติของชีวิต สองคนได้ว่าไงครับได้ไหมลุงขานขึ้นดิ ขานขึ้นอะ มันเหยียบงั้นไม่ได้เดี๋ยวล้มนะ